อะไรครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำสกิลไว้ใช้ในการไต่ rank สี่ วี สี่ ซีซั่นใหม่ซีซั่นที่ ยี่สิบแปด อี พี ที่ หนึ่ง ครับก็เห็นหลายๆคนขอกันเข้ามานั่นเองเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มดูสกิลของตัวละครกันเลยครับนี่ครับเริ่มแรกกันที่สกิลหงอคงหรือสกิลของลิงนั่นเองใช้งานค่อนข้างที่จะดีมากๆนะสกิลของลิงนะครับอ่ะสกิลที่สองครับก็จะเป็นของเจ้าตัวฮายาโตะนะครับฮายาโตะเป็นร่างที่แบบปลุกพลังแล้วหรือร่างที่สองนะครับทุกครั้งที่สูญเสีย เอช พี นะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มการเจาะเกราะขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็เจาะเกราะแรงขึ้นประมาณนั้นนะครับแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับจากด้านหน้าด้วยนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ต่อมาสกิลที่สามครับก็จะเป็นโมโคนะครับโมโคนะครับถ้าใครมีร่างที่สองใช้ไปเลยร่างปลูกพลังนะครับจะดีกว่าร่างแรกนะครับร่างแรกนะครับที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ยคือผมยังไม่ได้ปลูกพลังเนาะยังไม่เสร็จนะครับผมก็ใช้เป็นร่างที่หนึ่งไปก่อนนะครับใครที่มีร่างที่สองใช้ไปนะครับอ่าคือสามารถเปิดจุดได้นะครับผมอ่าเวลาที่เรายิงโดนศัตรูศัตรูอาจจะไม่ตุยแต่ว่าเหมือนแบบเปิดจุดให้เพื่อนเห็นได้นะครับเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับผมประมาณนั้นถือว่าดีมากๆแล้วก็สกิลสุดท้ายนะก็จะเป็นเจ้าตัวลูน่าครับลูน่าเนี่ยจะเพิ่มทางอัตราการยิงของปืนนะครับแล้วก็แบบว่าเปลี่ยนอัตราการยิงเนี่ยเป็นความเร็วเคลื่อนที่แทนด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมทุกคนเพิ่มอัตราการยิง แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่งนัดที่ยิงโดนศัตรูนะคือเราต้องยิงโดนศัตรูก่อนนะครับมันถึงจะเพิ่มอัตราการยิงนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมทุกคนก็หลักๆสกิลตัวละครนะครับสี่ตัวก็จะประมาณนี้นะครับสกิลคู่หูที่ผมจะใช้ก็คือล็อกคูณนะครับผมมีประมาณเนี้ยนะครับก็ใช้เป็นล็อกคูณแล้วกันนะครับคือมันจะอ่าลด cooldown ของสกิลนะครับพวกสกิลกดใช้งานมันจะลด cooldown ให้นะครับผมประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอ่าดีมากๆแต่ว่าเจ้าตัวลิงเนี่ยมันจะ reload ทันทีเมื่อเราแบบยิงศัตรูล้มได้เนาะก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่แต่ผมคิดว่ามันก็อาจจะจำเป็นบางจังหวะนะท่านผู้ชมครับแล้วก็เจ้าตัวอุปกรณ์เสริมผมจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรทุกคน ผมไม่แน่ใจนะน่าจะเรียกว่าร้านส่วนตัวนะครับนี่เลยร้านส่วนตัวนะครับผมข้างในก็จะมีไอวอลนะครับไอวอลจะราคาถูกกว่าร้านปกตินะครับผมทุกคนจะราคาถูกกว่านะครับแล้วก็จะมีเห็ดฟรีด้วยนะครับมียาด้วยนะครับยากล่องใหญ่นะครับผมอ่ะหลักๆเลยคอมโบสกิลที่เราจะนำไปใช้ในอ่าซีซั่นนี้นะครับหรือ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคอมโบเซตนี้จะดีหรือเปล่าแต่ผมต้องบอกนะครับว่ามันอาจจะขึ้นอยู่กับบางสถานการณ์หรือบางเกมนะครับผมทุกคนครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอาเซตคอมโบนี้มาจะชนะทุกนัดมันก็จะไม่ใช่หรอกนะทุกคนครับมันก็ขึ้นอยู่กับบางเกมด้วยนะครับผมแต่ว่าถามว่าคอมโบนี้มันดีไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเฮ้ยเหมือนจะมีคนครับนี่ไงครับ วิ่งมายิงไปครับนะครับเป็นลิงแบบทำลายจังหวะศัตรูได้นะครับผมเวลาที่เรายิงไม่ตุยแล้วก็อ่าแบบเหมือนศัตรูจะสวนอะไรเงี้ยเราก็กดเป็นลิงได้นะให้ทำลายจังหวะศัตรูอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคหนึ่งคิวเรียบร้อยเหมือนจะมีตัวครับวิ่งมานี่ไงครับ วิ่งมาอย่างนี้วิ่งมาอย่างนี้เรียบร้อยดีครับ วัดเหรอโอเคเกมแรกนี่จบอย่างไวเลย ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเกมที่สองนะครับ เกมที่สองอยู่ที่ไหนไม่รู้พิพิธภัณฑ์นะครับในแผนที่ Nextera นะ ก็ผมน่าจะใช้เป็นเจ้าตัวพาราเฟลนะ พาราฟอร์เออไม่ใช่พาราเฟลนะ พาราฟอร์นะครับก็เหมือนแผ่นนี้น่าจะอัพมาใหม่หรือเปล่า น่าจะอัพมาโหดขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือนจะปรับไอ้เจ้าตัวให้ใส่แม็กได้นะพวก magazine อะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าดีขึ้นนะ โอเคออกด้านซ้ายมาครับ คือเกมแรกมันยังไม่เห็นผลเนาะเกมเมื่อกี้นะครับยังไม่เห็นผลของคอมโบสกิลมากนะ โอเค ตัวอยู่ด้านนู้นครับ อ่านั่นไงหัวโผล่อยู่แล้วเขาไม่หลบด้วยเอาผมก็เล็งยากด้วยอ่าเรียบร้อยเข้าหัว เฮ้ยอยู่ข้างบน บนหัวเราหรือเปล่าเนี่ย มือถือสั่นๆอยู่ครับ เนี่ยนี่ไงครับ
First blood.
โดดมาอย่างนี้นี่ทำลายจังหวะศัตรูได้ครับ คือหลบการโจมตีได้นิดนึงนะครับผมทุกคนนี่เขาก็ใช้ลิงเหมือนกันครับนี่ไงไม่รอด
Double kill.
โอเคเกมสองนี่จบไวเกมแรกอีกครับ มาต่อมา รอบที่สามอ่ะอ่าพูดว่าเป็นรอบแล้วกันนะครับไม่ใช่เกมเกมที่สามเนาะรอบนะครับ พูดตามเกมไปเลยนะ โอเค เกมนี้ต้องมีปืนชาร์จไว้หน่อยนะ ก็ใช้เป็นนี่แล้วกันนะ พี เก้าสิบ นะครับผมทุกคน ไอซองใหม่นี่มันเล่นดีหรือเปล่าทุกคนผมแทบจะไม่จับเลยนะ ผมเคยเล่นครั้งหนึ่งอะช่วงที่มันเข้ามาแรกๆอะคือผมเล่นไม่เป็นเลยอะ ไอซองนัดเดียวอะ อ้าวเหมือนมีตัวโหนมาครับ นี้แหละครับผมทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเข้าชาร์จเลยแล้วกัน นี่ไงครับยิงไปครับนี่แรงปลิงเห็นไหมทำลายจังหวะศัตรูได้ครับผมบอกแล้ว ก็ดีประมาณนี้นะครับบวกกับศัตรูยิงเรา
First blood.
อ่ะแล้วก็เจ้าตัว skill ไฮยาโตะมันก็ทำงานพอดีมันก็แบบเจาะเกราะอ่ะแบบแรงอะไรประมาณนั้นนะครับพูดง่ายๆมันก็ยิงแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นเนาะ โอเค โมโคผมนี่ เป็นร่างสองหรือเปล่าเนี่ย นี่ผมดูเมื่อกี้มันร่างแรกไม่ใช่เหรอทุกคน น่าจะร่างแรกอยู่นะ ร่างสองร่างสองอ่ะผมผมดูผิดนะครับ โมโคผมน่าจะร่างที่สองนะครับร่างบุกพลังแล้วเนาะ ขอไปด้วยที่ผมพูดผิดไปนะครับช่วงต้นเกมเมื่อกี้ ในจังหวะนี้นี่ไง
Double kill.
เห็นไหม เจ้าตัวลิงมันดีอย่างนี้ครับเหมือนแบบมันทำลายจังหวะศัตรูได้นะครับศัตรูกำลังจะโดดยิงเราแล้วก็แปลงพุ่มไม้อะไรประมาณนั้นครับเพื่อให้เขายิงไม่โดนแต่ถ้าโดนเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าคือมันล็อกหัวเลยนะถ้าศัตรูยิงโดนเนี่ย
ของอยู่นี่
มันก็มีข้อเสียนะครับจุดอ่อนจุดด้อยนะครับก็มีนิดหน่อยนะครับผมของแต่ละ skill นะ โอเค เกมที่สี่โอ้โหพูดไปพูดมานี่จะจบแล้วครับผม เกมนี้เกมสุดท้ายนะ อยู่ตรงไหนไม่รู้แต่อยู่ในแผนที่เน็กเทอร่านี่แหละนะครับ ยิงออกมาครับตัวหนึ่ง ได้เจอกับเราแน่นอนตัวนี้ เขาไม่โผล่ครับ ขึ้นอยู่ด้านบนครับผมทุกคน เกมนี้ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะ เพราะผมก็ยังไม่ได้แรงสูงอะไรมากนะ อยู่ที่ Diamond ไอ วี นะครับผมทุกคน เพื่อนๆอยู่ rank ไหนนี่คอมเมนต์บอกได้นะ แล้วก็ใครที่ลองเอาคอมโบนี้ไปใช้ดูแล้วเป็นยังไงบอกกันได้นะครับผมไม่ได้มี อี พี เดียวแน่นอน เดี๋ยว อี พี สอง อี พี สาม ตามมานะครับผมก็จะแนะนำไปเรื่อยๆนะ สกิลไหนที่คอมโบไหนเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะดีเนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับทุกคนครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมไม่ได้เสียหายอะไรนะ หรือใครที่ชอบคอมโบตัวเองอยู่แล้วก็ไม่ไม่ได้ว่ากันนะครับผมทุกคนครับ มันก็อยู่มันขึ้นอยู่กับแบบเราชอบเลยนะครับ ลงมาหรือเปล่า วงบีบแล้วนะเพื่อนต้องลงมาแล้ว ลงมาหรือเปล่าลงมาหรือเปล่า เฮ้ยโอ้วิ่งอย่างไวเลย ผมไม่ทันนะ ตรงไหนเอ่ยเฮ้ยตรงนี้ เข้ามาไวอย่างวะตอนนี้โอเคเรียบร้อย
First blood.
โอ้โหเรียกว่าเพื่อนไม่ใช่ครับ ทีมเขาอะ <laughs> ผมเรียกว่าเพื่อน โอเคเพื่อนยิงล้มไป เพื่อน เพื่อนมีตัวมา โอเคเพื่อนเอ้า ไม่น่าทันเพื่อนบอก วงบีบมานะ นี่ผมก็เจ็ดคิวแล้วนะครับ ได้ดูเพื่อนเชียร์เพื่อนครับ ไหวหรือเปล่านะ
Double kill.
เพื่อนของเรา เอาแล้วเพื่อนโอ้โห ตุยวงซะงั้นนะฮะ มีตัวด้านบน เอ้าไอตัวนั้น ตุยวงเหมือนกันเลยนะฮะ โอเคก็ ประมาณนี้สำหรับ อี พี แรกในการแนะนำคอมโบสกิล สี่ วี สี่ นะครับผมทุกคนก็ ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับผมไม่ได้เสียหายอะไรนะ ใครที่เล่นแล้วติดใจหรือเล่นแล้วมันดีขึ้นเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้หรือใครที่ชอบคอมโบของตัวเองมากกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับผมทุกคนครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ